เราก็กำลังจะมา เชื่อมกันนะคะใกล้จะเสร็จ รอบที่2แล้วนะคะเราก็จะมาเชื่อมกันให้เป็นวงกลม ได้แล้วนะคะ หน้าตาก็จะออกมาน่ารักแบบนี้นะคะมันจะดูพองๆนะคะ ทีนี้เราก็จะมาเริ่มรอบที่3กันเลยก็เหมือนเดิมนะคะเราจะเริ่มด้วยการถักโซ่3ครั้งนะคะทีนี้เราก็มาทำพอ1คอแบบ อ้อมด้านหลังนะคะ ก็ช้อนขึ้นมาแบบนี้นะคะ ถักเหมือนเดิมเลยนะคะ ทีนี้เราก็จะมาอ้อมด้านหลัง อ้อมด้านหน้านะคะอ้อมด้านหน้า ก็เหมือนเดิมนะคะ อ้อมด้านหน้า2ครั้งในหลักเดิม แล้วก็มา อ้อมด้านหลัง2ครั้งในหลักเดิมคือเราจะทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะสลับกัน ระหว่างการทำพอ1คออ้อมด้านหน้าแล้วก็ทำพอ1คออ้อมด้านหลัง ทีนี้เราก็จะมาอ้อมด้านหน้าบ้างนะคะ2ครั้งในหลักเดิม ต้องดึงให้ตึงๆนะคะ แล้วก็มาอ้อมด้านหลัง2ครั้ง ทำเหมือนรอบที่2เลยนะคะ อ้อมด้านหน้า อ้อมด้านหน้าอีกครั้งหนึ่ง อ้อมด้านหลัง